สวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Non Key Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับ โอ้ยลิ้นพันกันสำหรับวันนี้ เราจะมาแจก shader กันอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight.
นี่นะ มีเงาเหมือนมีเงาด้วย นี่ อันนี้ก็คือน้ำใต้น้ำก็จะประมาณนี้ ต่อไปไปดูพวกใบไม้กัน ใบไม้ขยับ ต่อไปท้องฟ้า พระอาทิตย์หายไปไหน โง่ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ ต่อไปไปดูตอนเย็นกัน นี่ไงถึงตอนเย็นพอดีเลย นี่นะตอนเย็นก็จะประมาณนี้ พระอาทิตย์ก็จะส่งแสงสะท้อนสู่น้ำ ต่อไปไปดูตอนเย็นกัน เอ้ยตอนมืด ตอนเย็น นี่ตอนมืดก็จะประมาณนี้ ต่อไปไปดูไฟกันบ้าง นี่ อันนี้ก็คือแสงจากทอร์ชอุ้ย โทษทีนะทุกคน พอดีกดผิด รอสักครู่นะแป๊บหนึ่ง แสงจากทอร์ชก็จะประมาณนี้ แสงจากบล็อกเรืองแสงก็จะประมาณนี้ แสงจากเทียนก็จะประมาณนี้ แสงจาก glowstone ก็จะประมาณนี้ ต่อไปไปดูตอนฝนตกกันบ้างนะ ขอปรับตอนเช้าก่อนแป๊บหนึ่ง ฝนตกก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะฮะ